การค้นหาผู้สูญหายคนสุดท้ายจากเหตุการณ์เรือนักท่องเที่ยวล่มจากอิทธิพลของพายุงวงช้างที่เกิดขึ้นในอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนั้นนะคะตอนนี้ยังคงเดินหน้าต่อถึงแม้ว่าก็อาจจะมีอุปสรรคบางอย่างนะคะจากทั้งกระแสน้ำที่เปลี่ยนทิศแล้วก็มีฝนตกเกิดขึ้นด้วยนะคะแต่ว่าเรือบรรทุกนักท่องเที่ยวลำเกิดเหตุที่อับปางเนี่ยมันอับปางได้อย่างไรอยากให้คุณผู้ชมชมจากคลิปนี้ค่ะ นี่เป็นภาพสุดท้ายของเรือนักท่องเที่ยวลำเกิดเหตุที่วิ่งเตรียมเข้าหาฝั่งบริเวณปากอ่าวบางตะบูนอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้นะคะ แต่ว่า เรือลำนี้ไปประสบกับพายุงวงช้างที่เกิดขึ้นกระทันหันจากนั้นก็พลิกคว่ำอับปางซะก่อนค่ะ มุมนี้อาจจะเห็นภาพได้ชัดกว่านะคะเพราะว่าเรือนั้นกำลังจะเข้าฝั่งค่ะ หลังจากที่เรือล่มนะคะผู้โดยสารต่างตะเกียกตะกายอยู่กลางน้ำก่อนที่จะสามารถช่วยเหลือขึ้นมาได้ห้าคนคือทั้งหมดเนี่ยมีผู้โดยสารอยู่เจ็ดคนนะคะช่วยมาได้ห้าตอนนั้นเนี่ยสูญหายไปสองคนคนหนึ่งเป็นชาวบ้านแหลมเพชรบุรีเนี่ยแหละค่ะอีกคนหนึ่งมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ
ค่ะสองคลิปเมื่อสักครู่นี้นะคะเนี่ยค่ะเป็นภาพที่ทำให้เราได้เห็นถึงความรุนแรงถึงนาทีสำคัญที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างชัดเจนนะคะตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ระดมกำลังกันออกค้นหาต่อเนื่องจนถึงช่วงเช้าก่อนจะได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบร่างหนึ่งในผู้สูญหายลอยห่างจากจุดที่เรือล่มไปประมาณสามร้อยเมตรเป็นชาวกรุงเทพมหานครส่วนอีกคนยังไม่พบค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีไปบัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวเองและแสดงความกังวลต่อการค้นหาผู้สูญหายเพราะว่าปัจจัยสำคัญมีอุปสรรคคือกระแสน้ำเริ่มเปลี่ยนทิศและนั่นอาจจะทำให้การค้นหายากมากขึ้นและอาจจะต้องขอความร่วมมือจากชาวประมงในการร่วมกันค้นหาใต้น้ำนะคะ และจากการสอบถามคนขับเรือลำที่เกิดเหตุระบุว่ามีชูชีพครบทุกคนและเรือได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องค่ะ
ฟังจากที่คนขับเรือพูดเนี่ยก็คือว่าในเรือมีชูชีพ นะครับ เพียงพอกับผู้โดยสาร แต่ว่าข้อเท็จจริงเนี่ย น่าจะไม่ได้สวม นะครับนั่นไม่ได้สวมชูชีพ แล้วก็เรือเนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย ได้ตรวจสอบแล้วนะครับจำนวนบรรทุกไม่เกินจากที่ได้รับอนุญาต ประเภทที่ได้รับอนุญาตก็ถูกต้องตามกฎหมายครับ
สอบถามจากทางคนที่อยู่บริเวณปากอ่าวนะคะเขาก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นตอนที่เรือวิ่งผ่านหน้าบ้านไปประมาณสักห้านาทีแล้วเกิดลมพายุพัดสังกะสีบ้านปลิวว่อนเห็นคนบนเรือสวมใส่เสื้อชูชีพแต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าสามารถใส่ได้ทันทุกรบทุกคนหรือเปล่าและที่ผ่านมาก็ไม่เคยพบพายุรุนแรงเช่นนี้มาก่อนค่ะ
ขึ้นไหมคะ
ไม่เคยเนี่ยเกิดมาห้าสิบปีแล้วเนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นเนี่ย
แล้วเมื่อวานมันมีแบบเขาฝนอะไรก่อนไหมไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
อยู่ๆก็มีลมขึ้นมาเลยเหรอคะ
เออ แต่เราไปเราไปตลาดเพชรแต่เขาบอกว่าฝนมันตกมาสองครั้งแล้ว
ใครบอกเองมัน
อ๋อ
เออ
เกิดจากหลังบ้านยีอะไรวะ
แล้วมันก็หยุด
อืม
นู่นในบ่อ
แล้วเนี่ยมันมาเกิดตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง
สำหรับการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบเบื้องต้นทางอำเภอและอบต.จะเร่งนำงบฉุกเฉินมาช่วยเหลือชาวบ้านที่บ้านเรือนเสียหายนะคะคนที่บ้านเรือนเสียหายมีประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ครัวเรือนส่วนผู้เสียชีวิตจะได้รับการช่วยเหลือคนละ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
ค่ะสำหรับในไทยนั้นเรื่องพายุงวงช้างเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนน่าจะเคยได้ยินมาแล้วหลายครั้งนะคะแต่ก็ยังอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงอันตรายมันมากน้อยขนาดไหนนะคะ อย่างปรากฏการณ์พายุงวงช้างที่บางคนเนี่ยเรียกว่าพายุนาคเล่นน้ำเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติมักจะเกิดในน้ำแล้วก็เกิดที่น้ำทะเลบ่อยกว่าน้ำจืดเรียกว่างวงช้างเพราะว่าลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะคล้ายๆงวงช้างเชื่อมต่อระหว่างท้องฟ้าที่มีเมฆฝนฟ้าคะนองกับผืนน้ำข้างล่างนะคะความยาวประมาณ สิบถึงหกร้อย เมตรเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสิบ เมตรค่ะ
พายุงวงช้างเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะมีคำอธิบายเอาไว้อย่างชัดเจนพายุงวงช้างนี้มาจากความแตกต่างของอุณหภูมิอากาศที่จะกระจายตัวเป็นหย่อมๆอุณหภูมิที่ต่างกันเนี่ยค่ะทำให้อากาศติดกับผืนน้ำแล้วก็ยกตัวขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมันจะเกิดเป็นลมพัดวนบิดเป็นเกลียวขึ้นไปในอากาศเย็นแบบคลิปที่เราเห็นกันตอนแรกซึ่งความแรงนั้นจะทำให้เรือลำเล็กๆคว่ำได้ มีคำแนะนำมายังชาวเรือแล้วก็ชาวบ้านนะคะว่าให้สังเกตทิศทางการเคลื่อนที่ให้ดีแล้วก็หนีไปในฝั่งตรงข้ามอันนี้เป็นคำแนะนำแต่ที่สำคัญคุณพิมพิมล
ค่ะ
เราจะไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าจะเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะไม่สามารถพยากรณ์ได้นะคะว่าจะเกิดขึ้นตอนไหนอย่างไรแต่ถ้าเกิดว่าสังเกตว่าพื้นที่เนี่ยมีอุณหภูมิที่แตกต่างกันมากๆนะคะระหว่างข้างบนกับข้างล่างเนี่ยก็มีโอกาสจะเกิดเห็นได้ทีนี้ถ้าเราไปเทียบกับทอร์นาโดที่เกิดขึ้นในต่างประเทศแล้วเราเคยได้ยินนะคะเทียบกันเนี่ยเทียบไม่ติดเลยของพายุงวงช้างเนี่ยมีขนาดเล็กกว่ามากๆเลยนะคะแล้วก็ระยะเวลาการเกิดเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสักประมาณ สองถึงสาม นาทีก็มีหรือจะยาวกว่านั้น สามสิบ นาทีจากนั้นก็สลายตัวไปอย่างรวดเร็วเมื่อขึ้นสู่ฝั่งนะคะ
ค่ะนี่เป็นภาพพายุทอร์นาโดที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะคะนำมาประกอบให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพความแตกต่างความรุนแรงอย่างชัดเจนกลับมาที่พายุงวงช้างเนี่ยค่ะบางเหตุการณ์ก็ถูกบันทึกภาพเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้เราน่าจะเคยเห็นกันอยู่นะคะอย่างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เกิดพายุงวงช้างกลางทะเลอันดามัน มีอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พายุงวงช้างกำลังพัดถล่มกลางทะเลในตำบลอ่าวใหญ่ อำเภอเมืองตราด ขณะกำลังรอลงเรือที่ท่าเทียบเรือนะคะ ซึ่งครั้งนั้นพายุพัดหมุนอยู่นานเกือบ ยี่สิบ นาทีก่อนจะสงบลง ตอนนั้นนะคะท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมดเลย ขณะที่ชาวประมงเองก็กำลังจะออกเรืออยู่กลางทะเล ต่างก็รีบกลับขึ้นฝั่งนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์นี้ทุกคนปลอดภัยไม่มีใครเป็นอันตรายค่ะ
ค่ะแต่พอมาเกิดอีกครั้งหนึ่งเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นพายุงวงช้างที่เกิดขึ้นในจังหวัดตราดอีกครั้งหนึ่งนะคะทำความเสียหายให้กับบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหลังคาข้าวของเนี่ยปลิวว่อนเสียหายเป็นจำนวนมากนี่ก็เป็นอิทธิพลของพายุงวงช้างที่เกิดขึ้นในไทยค่ะ